สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมและร้านไลออนคาร์เช่นเคยนะครับ มาพบกับรถสวยโดนใจ by เป็นไลออนคาร์นั่นเองนะครับ และสาวกนะครับรถตู้พรีเมียมนะครับ ก็ไม่ควรพลาดอีกแล้วนะครับ เพราะวันนี้นะครับ ผมมีรถเข้าใหม่อีกแล้วนะครับ เป็น Hyundai H-1 นะครับ รุ่นท็อปสุดมีประตูไฟฟ้านะครับ มีกล้องรอบคันนะครับ และยังไม่พอเท่านั้นมาพร้อมด้วยของแถมของแต่งนะครับ มูลค่านะครับมากกว่า หนึ่งแสน บาทเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาะ VIP ปรับไฟฟ้านะครับ ที่เราแถมให้ฟรีนะครับ เป็นของใหม่เบิกให้ใหม่แบบนี้เลยนะครับ และนะครับภายในนะครับคันนี้นะครับ แต่งในส่วนของลำโพงนะครับ เป็นนะครับยี่ห้อของ เจ บี แอล นะครับ เสียงนุ่มเสียงเพราะมากๆเลยนะครับ ของแถมแบบจัดเต็มเลย และเป็นโฉมสุดท้ายหน้า diamond แบบนี้นะครับ และก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ พรีวิวรอบคันกันก่อนเลยครับ กับคันนี้เลยนะครับ Hyundai H-1 นะครับ สองจุดห้า Deluxe นะครับ เป็นรุ่นท็อปสุดนั่นเองนะครับ ตัว Deluxe นะครับ และคันนี้นะครับ มาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะครับ เป็นโฉมสุดท้ายนะครับ หน้า diamond นะครับ ตัว Minor Change ตัวนี้เลยนะครับ และนะครับสำหรับรุ่นนี้จะเป็นโฉมผลิตนะครับ โฉมสุดท้ายแล้วนั่นเองนะครับ เขาจะนะครับยกเลิกผลิต H-1 นะครับ เป็นผลิตนะครับในส่วนของ Hyundai Staria แทนนั่นเองครับ โฉมนี้เลยกลับมานิยมมากๆเลยนะครับ และราคาออกห้างป้ายแดงนะครับสำหรับรุ่นท็อปสุดตัว Deluxe นะครับ จะมีราคาอยู่ประมาณหนึ่งล้านเจ็ดแสนกว่าบาทเลยนะครับ แต่วันนี้นะครับราคานะครับยังดีมากๆเลยนะครับ วันนี้นะครับเหลือเพียงแค่หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นนะครับ และราคานี้นะครับลูกค้าจะได้อะไรบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนี่เลยนะครับ ของแถมนะครับของทางร้านไลออนคาร์เรานะครับ นั่นก็คือนะครับแถมฟรีในส่วนของเบาะ VIP ปรับไฟฟ้าแบบ Full Option นะครับ เดินหน้าถอยหลังปรับพนักพิงเป็นไฟฟ้านะครับ มีอุ่นร้อนอุ่นเย็นนะครับ นวดได้นะครับ มีจอทัชสกรีนให้ด้วยนะครับ และนะครับภายในนะครับคันนี้ยังอัปเกรดในส่วนของลำโพงเครื่องเสียงของยี่ห้อ เจ บี แอล นะครับ มูลค่านะครับต้องบอกว่าครึ่งแสนเลยนะครับ เสียงนุ่มเสียงเพราะมากๆเลยนะครับ และตัวรถคันนี้นะครับได้เป็นสียอดฮิต สียอดนิยมนั่นเองนะครับ ก็คือสีดำนั่นเองนะครับ รถตู้สีดำนี้ต้องบอกว่า ดุดันนะครับ มีบารมีมากๆเลยนะครับ และมาพร้อมด้วยนะครับโฉม Minor Change นะครับกระจังหน้า diamond แบบนี้เลยนะครับ และนะครับเดี๋ยวเราเริ่มต้นนะครับให้ดูนะครับรายละเอียดกันเลยนะครับ เริ่มด้วยในส่วนของด้านหน้านะครับ กระจังด้านหน้านะครับ ตัวนี้นะครับเขาจะเรียกว่าหน้า diamond นั่นเองนะครับ ก็คือจะเป็นกระจังหน้าปะป่าแบบนี้นะครับ หรือบางท่านเรียกกระจังหน้าเพชรก็ได้นะครับ กระจังหน้าปะก็ได้นะครับ นี่มีมุมกล้องนะครับ รอบคันนะครับ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ หน้าหลังซ้ายขวามีมาให้ครบนะครับ ประตูไฟฟ้ามาจากศูนย์จากโรงงานเลยนะครับ และคันนี้ก็มีประวัติดูแลนะครับ เช็คระยะนะครับ เป็นรถบ้านมือเดียวนั่นเองนะครับ และนี่ในส่วนของตัว Minor Change นะครับ เขาจะได้ในส่วนของอาสเกิร์ตมาแล้วรอบคัน ก็คือตรงรุ่นจากศูนย์ของเขาเลยนะครับ หน้าหลังกับข้างนะครับ มีมาให้ครบถ้วนแล้วนั่นเองนะครับ และนะครับในส่วนของอาเบาะนะครับ นี่ให้ดูเลยนะครับ เบาะ VIP นะครับ เป็นของใหม่แบบนี้เลยนะครับ ที่เรานะครับแถมฟรีให้ลูกค้านะครับ ของใหม่แกะกล่องแบบนี้นะครับ จะได้ในส่วนของหน้าจอ touch screen นะครับ แบบ full option ก็คืออ่าไม่ว่าจะเป็นพนักพิงนะครับ เดินหน้านะครับ ปรับน่องนะครับ เป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ มีเบาะนวดนะครับ มีระบบนะครับ อุ่นร้อนอุ่นเย็นต่างๆนะครับ เป็นหนังนะครับ Nappa แบบนี้เลยนะครับ หัวหมอนรองรับศีรษะเป็นทรงคล้ายๆของตัว Alphard แบบนี้เลยนะครับ และด้านข้างก็สามารถปรับได้นะครับ อีกหนึ่งจุดนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเดินหน้าถอยหลังนะครับ พนักพิงนะครับ มีจุดชาร์จแบตนะครับ มีทั้ง Type C นะครับ และ ยู เอส บี มาให้แล้วนั่นเองนะครับ และสำหรับตัวรถนะครับ เดี๋ยวให้ดูล้อแม็กนะครับสำหรับโฉม Minor Change นะครับ นี่ล้อแม็กของเขานะครับ จะเป็นขอบ สิบหก แต่นะครับลายแม็กนะครับเขาจะดีไซน์นะครับ เป็นนะครับแหลมๆแบบนี้นะครับ สวยมากนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ตุ่มยางดอกยางเนื้อยางนะครับคันนี้นะครับก็ยังนิ่มๆนะครับ ก็สามารถใช้ต่อได้อีก หนึ่งถึงสอง ปีได้สบายเลยนะครับซุ้มล้อเบ้าโช้คต่างๆนะครับ ไม่มีคราบสนิมนะครับ ไม่มีนะครับอุบัติเหตุนะครับชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะครับ และร้านเรานะครับกล้าการันตีให้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และยังไม่พอเท่านั้นนะครับ ออกเป็นใบเซอร์ให้นะครับ ได้รถสวยเกรด A อย่างแน่นอนนะครับ กระจกมองข้างนะครับ นี่สีเดียวตัวรถนะครับ ไฟเลี้ยวปากระจกมองข้างนะครับ มีมุมกล้องนะครับ สามร้อยหกสิบ องศารอบคันมาให้นะครับ และนี่ตัว Minor Change นะครับ อีกหนึ่งจุดนะครับที่แตกต่างก็คือกับด้านข้างนะครับ เขาจะเพิ่มนะครับในส่วนของคิ้วโครเมียมนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ อันนี้มาจากศูนย์ มาจากโรงงานมาให้แล้วนั่นเองนะครับ และยังได้ระบบห้ามเบรกนะครับ เป็นดิสเบรกทั้งหมด สี่ ล้อมาให้ครบถ้วนแล้วนั่นเองนะครับสำหรับ Hyundai เอช วัน นะครับ ไฟท้ายด้านหลังนะครับ จะเป็น แอล อี ดี แบบนี้นะครับ และสเกิร์ตด้านหลังนี่จะมีแถบโครเมียมนะครับสำหรับตัว Minor Change นะครับ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังถึง สี่ ตำแหน่งนะครับ เป็นรุ่นท็อปสุด เอช วัน ตัว Deluxe นั่นเองนะครับ และสำหรับด้านในนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูโครงสร้างกันก่อนเลยนะครับ นี่ให้ดูนะครับร่องน้ำนะครับ เม็ดสปอตนะครับ เม็ดอาร์คนะครับ sealer ต่างๆนะครับน็อตฝาท้ายนะครับ ไม่มีขาดนะครับ ไม่มีถอดนะครับ sealer เดินตรงนะครับ ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวเลยนะครับ เดิมๆรถบ้านมือเดียวจากป้ายแดงนะครับ สวยเดิมทุกจุดแบบนี้นะครับ และภายในนะครับ ได้เบาะหนังนะครับ ทั้งหมด สิบเอ็ด ที่นั่งนะครับ และยังมีม่านนะครับ ให้รอบคันนะครับ สวยพร้อมใช้มากนะครับพรมเข้ารูปนะครับ เป็นพรมกระดุมแบบนี้นะครับ และนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจต้องรีบต้องไวเลยนะครับรถสวยนะครับ สภาพแบบนี้นะครับ ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆอย่างแน่นอนนะครับ และนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับออปชันด้านในตัวรถกันครับ และนี่นะครับจะเป็นภายในนะครับสำหรับ Hyundai เอช วัน นะครับตัวท็อปสุดนะครับโฉมปัจจุบันหน้า Diamond ตัวนี้นะครับ มาพร้อมด้วยกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับกุญแจนะครับมีครบ สอง ชุด สอง ดอกมีให้ครบเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับนี่เสียบบิดสตาร์ทได้เลยนะครับ เสียงนิ่มๆนะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี เป็นเครื่อง เอ สอง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้าแล้วนั่นเองนะครับ และนะครับเดี๋ยวเราเริ่มต้นนะครับให้ดูนะครับจากเบาะด้านข้างกันก่อนเลย เป็นเบาะหนังแท้นะครับ มีรูๆแบบนี้นะครับ และนะครับปีกเบาะต่างๆนะครับ ยังแน่นยังตึงมากๆนะครับ ไม่มีช้ำไม่มียับไม่มีขาดเลยนะครับ แผงประตูนะครับจะเป็นนะครับ two-tone แบบนี้นะครับ เป็นโทนสีเบจนะครับ ตัดกับสีดำนะครับ มือจับเป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้นะครับ ตกแต่งมาด้วยลายไม้นะครับ ที่สวยลงตัวมากๆนะครับลำโพงต่างๆนะครับ ที่เขาอัปเกรดมาแล้วนั่นเองนะครับนี่เปลี่ยนดอกลำโพงนะครับ เป็นของ เจ บี แอล นั่นเองนะครับ คอนโซลด้านหน้านะครับ จะเป็นพลาสติกนิ่มๆนะครับ soft touch แบบนี้เลยนะครับ มีแอร์แบ็กระบบความปลอดภัยคู่หน้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนหน้าจอกลางนะครับ หน้าจอหลักนะครับยังคงเป็นหน้าจอเดิมนะครับ มาจากศูนย์นั่นเองนะครับ ก็รองรับในส่วนของกล้องนะครับ สามร้อยหกสิบ องศามาแล้วรอบคันนั่นเองนะครับ นี่มุมมองนะครับ หน้าหลังซ้ายขวามีมาให้แล้วนะครับออปชันมีเดียนะครับ พื้นฐานนะครับ วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ ใส่แผ่น ซี ดี ดี วี ดี นะครับ มีระบบนำทางมาให้นะครับ เชื่อมต่อ ยู เอส บี ก็ได้นะครับ รองรับในส่วนของ Apple CarPlay นะครับ นี่ให้ดูเลยนะครับ ระบบแอร์นะครับนี่จะโชว์ตัวเลขนะครับ เป็นดิจิตอลแบบนี้เลยนะครับ แอร์หน้าแอร์หลังมีมาให้แล้วนั่นเองนะครับ ระบบเกียร์นะครับ จะเป็นเกียร์อัตโนมัติหรือเกียร์ออโต้นะครับ และฝั่งนี้นะครับ นี่เขายังมีในส่วนของระบบนะครับ อุ่นเบาะนะครับ ร้อนเย็นนะครับ เม็ดสีฟ้านี้คืออุ่นเย็นนะครับ จะเป็นเฉพาะเบาะคนขับนั่นเองนะครับ หรือนะครับจะเป็นอุ่นร้อนก็คือเม็ดสีส้มๆตรงนี้นะครับ นี่เราสามารถเลือกปิดเปิดการทำงานได้นะครับ และนะครับตรงนี้นะครับมีพอร์ตชาร์จนะครับ ยู เอส บี สองตำแหน่ง เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่งตำแหน่งนะครับ และตรงนี้ก็คือจะเป็นนะครับปรับนะครับหรือเปิดนะครับเครื่องเสียงนะครับนี่ปิดเปิดการทำงานตรงนี้นะครับ อันนี้คือปรับเสียงเบสของเขานั่นเองนะครับ เสียงเพราะเสียงนุ่มมากๆเลยนะครับ และออปชันอีกหนึ่งอย่างนะครับสำหรับตัว Minor Change หน้า Diamond ก็คือตรงเบาะตรงนี้นะครับ ที่เราพับลงมาเนี่ยเขาจะมีแท่นชาร์จก็คือ Wireless Charger คือระบบชาร์จไร้สายนั่นเองก็คือเวลานะครับที่เราเอาโทรศัพท์นะครับต้องเป็นรุ่นที่รองรับนั่นเองนะครับนี่เขาจะมีชาร์จขึ้นแล้วนั่นเองนะครับ ถ้าไฟสีส้มคือชาร์จแล้วนะครับ แต่ต้องอธิบายตรงนี้เลยนะครับว่าระบบชาร์จไร้สายเนี่ยมันก็จะไม่ชาร์จเร็วนะครับ เหมือนที่เราเสียบสายชาร์จโดยตรงนั่นเองนะครับลูกค้าบางท่านบอกอุ้ยทำไม ชาร์จไร้สายเนี่ยเดินทางนะครับ สี่ห้า ชั่วโมงแบตยังไม่เต็มเลย ต้องย้ำเลยว่าระบบชาร์จไร้สายอาจจะไม่ ความเร็วนะครับ แรงชาร์จนะครับ จะสู้เสียบสาย ยู เอส บี หรือสายชาร์จของเขาโดยตรงนะครับ อันนี้ไม่ได้นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นออปชันเสริมของเขานั่นเองนะครับ และสำหรับเลขไมล์คันนี้เพียงแค่ หนึ่งแสน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ มีประวัติดูแลเช็คระยะนะครับ ตามระยะเลยนะครับพวงมาลัยนะครับ จะได้เป็นพวงมาลัยหนังนะครับ multifunction นะครับ มีนะครับแอร์แบ็กที่พวงมาลัยนะครับ มีปุ่มสั่งการมัลติมีเดียต่างๆนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ปิดเสียงวางสายรับสายนะครับ และมีระบบช่วยในการขับขี่นะครับ cruise control นั่นเองนะครับ ไฟหน้าเปิดปิดออโต้นะครับ ด้านข้างนะครับฝั่งคนขับนะครับ จะมีปุ่มสั่งการนะครับ เปิดหรือปิดประตูนะครับ สไลด์ไฟฟ้านะครับ สามารถสั่งการตรงนี้ได้อีกหนึ่งจุดนั่นเองนะครับ และสำหรับในส่วนของป้ายแขวนนะครับ ที่คอพวงมาลัยต่างๆนะครับ คันนี้นะครับก็มีประวัติดูแลนะครับเช็คระยะของเขามาครับมาตามระยะนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ การเปลี่ยนยางนะครับ คันนี้นะครับก็มีนะครับระบุให้ชัดเจนเลยนะครับ หรืออการถ่ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องต่างๆนะครับ รอบนะครับหนึ่งแสนนะครับ ลูกค้าก็ถ่ายเปลี่ยนที่อ่า B-Quik นั่นเองนะครับ ใกล้บ้านลูกค้านั่นเองนะครับ เพราะคันนี้นะครับลูกค้าไปใช้ต่างจังหวัดนะครับ พอดูแลครบนะครับ warranty ของเขานะครับอพอหมด warranty ปุ๊บเนี่ยลูกค้าก็จะเข้าที่ศูนย์บริการนะครับใกล้บ้านนั่นเองนะครับ และนะครับระยะล่าสุดก็คือเช็คระยะนะครับมาเรียบร้อยแล้วนั่นเองก็คือ ตอนเลขไมล์หนึ่งหนึ่งห้านะครับ อันนี้ระยะล่าสุดนั่นเองนะครับ ลูกค้าก็เก็บให้เป็นแบบนี้เลยนะครับ อันนี้แขวนไว้นะครับที่พวงมาลัยนั่นเองนะครับนี่ลูกค้าก็สามารถดูตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็นับต่ออีก หนึ่งหมื่น โลนะครับที่ระยะถัดไปนั่นเองนะครับ และสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับ นี่ประตูไฟฟ้านะครับ มาจากศูนย์เลยนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับหรูหราแบบนี้เลยนะครับ ภายในคือใหม่มากจริงๆนะครับ คันนี้ทุกตำแหน่งทุกที่นั่งนะครับ เบาะยังเป็นเบาะเดิมทั้งหมดนะครับนี่และยังมีในส่วนของม่านนะครับ มาให้แล้วรอบคันนั่นเองนะครับ ของเดิมจากโรงงานนะครับ เขาจะไม่มีม่านนั่นเองนะครับ คันนี้ก็มีการติดตั้งนะครับ ในส่วนของม่านมาให้รอบคันแล้วนั่นเองนะครับ เบาะนะครับ เบาะเดิมของเขาจะเซตเป็น สิบเอ็ด ที่นั่งก็คือ สาม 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 นะครับ ด้านหน้านะครับสองตำแหน่งประมาณนี้นะครับ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ที่นั่งนะครับ และสำหรับตัว Change ก็คือตัวหน้า Diamond เนี่ย ตัวโฉมสุดท้ายเนี่ยเขาจะมีในส่วนของพอร์ตชาร์จก็คือ ยู เอส บี นะครับ ชาร์จแบตนะครับ ที่เสา B ตรงนี้นะครับอ่าทั้งสองฝั่งเลยนะครับเนี่ยอันนี้คือตรงรุ่นจากศูนย์นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นอ่าข้อดีของโฉมนี้มากๆเลยนะครับ และเบาะของเขานะครับอ่าสองตัวตรงนี้นะครับ หลังคนขับตรงนี้นะครับ ก็สามารถหมุนนะครับอ่าตรงข้ามกันนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ หรือนะครับหมุนตรงข้ามกันได้เลยนะครับสำหรับตัวเบาะตรงนี้นะครับ ที่เป็นสเปคเดิมของเขานะครับนะวิธีการพับก็คือเรายกตรงนี้นะครับ และหมุนสลักตรงนี้นะครับ นี่ นี่ก็สามารถหมุนนะครับ ตรงข้ามกันแบบนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีของเขานะครับ และยังไม่พอเท่านั้นอีกนะครับสำหรับร้านไลออนคาร์ของเรานะครับ เรายังแถมฟรีในส่วนของเบาะ VIP นะครับ ปรับไฟฟ้าแบบ Full Option ให้ลูกค้าไปอีกหนึ่งชุดนั่นเองนะครับ ลูกค้านะครับจะใส่คันนี้นะครับ หรือจะเก็บไว้ใส่ที่หลัง หรือจะเอาไปใส่คันอื่น หรือจะยังไงนะครับ ได้หมดเลยนะครับ เพราะเราแถมฟรีให้นะครับ ในราคานี้เลยนะครับ เพียงแค่หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นนะครับ ซื้อสดไม่มี แวต ซื้อจากไฟแนนซ์ก็ฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนสบายเพียง สองหมื่น บาทต่อเดือนเท่านั้นเลยนะครับ และนะครับเดี๋ยวให้ดูเลยนะครับ ในส่วนของอาม่านต่างๆนะครับ นี่ ให้ดูเลยนะครับฝ้าเพดานนะครับใสสะอาดมากนะครับ เป็นรถนะครับสำหรับครอบครัวจริงๆนะครับคันนี้นะครับนี่และในส่วนของทีวีเพดานนะครับเขาก็จะลิงก์ในส่วนของภาพนะครับ ที่แสดงผลจากด้านหน้านะครับ ดึงมาที่ทีวีเพดานนั่นเองนะครับ ระบบเสียงก็จะใช้เสียงร่วมกันนะครับ ภายในห้องโดยสารนั่นเองนะครับ จอประมาณ สิบสาม นิ้วได้นะครับ นี่เขาจะแสดงนะครับ ในส่วนของภาพจากด้านหน้านั่นเองนะครับ ปิดเปิดการทำงานเป็นระบบออโต้เป็นระบบไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับ และนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ ในส่วนของโครงสร้างด้านหน้าภายในเครื่องยนต์โปรโมชั่นราคาพิเศษรายละเอียดต่างๆ ด้านหน้ารถกันครับ และนี่นะครับจะเป็น ภายในนะครับ เครื่องยนต์ด้านหน้านะครับ โครงสร้างด้านหน้านะครับแก้ม body ต่างๆนะครับ ไม่มีขันไม่มีถอดนะครับ ฝาเดิมโรงงานนะครับ แผ่นกันความร้อนนะครับ ก็ยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆเลยนะครับอันนี้ไม่มีขาดนะครับ ไม่มีเปื่อยไม่มียุ่ยเลยนะครับ แก้มนะครับสองฝั่งซ้ายขวานะครับ ต้องเหมือนกันนะครับ ต้องไม่มีขาดนะครับ ไม่มีขันนะครับแบบนี้เลยนะครับ marking แต้มสีจากโชว์รูมจากโรงงานนะครับ อยู่ครบทุกจุดนะครับ เครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์นะครับ common rail ดีเซลนะครับ สองพันห้าร้อยซีซี เป็นเครื่องยนต์ เอ สอง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้านะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับอึดถึกทนมากๆเลยนะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ ดูแลง่ายมากนะครับ ขึ้นเหนือล่องใต้นะครับ นั่งครบ สิบเอ็ด ที่นั่ง เจ็ด ที่นั่งสบายเลยนะครับ นี่ และเวลาปิดนะครับ นี่มือเดียวเลยนะครับ แค่นี้เองนะครับ น้ำหนักเบามากนะครับ ดูแลก็ง่ายนะครับ ต้องคันนี้เลยนะครับ กับ Hyundai เอส วัน นะครับ สองจุดห้า Deluxe นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะครับ เป็นโฉม Minor Change หน้า Diamond นะครับ โฉมนี้นะครับโหลูกค้านะครับถามหากันเยอะมากนะครับ มาเท่าไหร่นะครับ ขายดีมากนะครับ มาไวไปไวมากๆเลยนะครับ และวันนี้เราได้เข้ามาแล้วนะครับ สดๆร้อนๆเลยนะครับ และนะครับราคาเพียงแค่หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นนะครับ ซื้อสดไม่มีบวกแวตนะครับ ฟรีค่าโอนนะครับ ของแถมนะครับ จะเต็มตามสไตล์ของร้านเรานั่นเองนะครับ หรือลูกค้าที่ดูจัดไฟแนนซ์นะครับ ลูกค้าที่มีเครดิตดีนะครับ ก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะครับ คันนี้กรณีฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ประมาณ สองหมื่น บาทนะครับ นานสูงสุดถึง เจ็ด ปีนั่นเองนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ ก็ถูกมากๆเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตดีนะครับ ผ่อนดีผ่อนตรงไม่มีล่าช้าเนี่ยเครดิตดีนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเริ่มต้นที่ สี่ ปีนั่นเองนะครับและของแถมมาเต็มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่าฟรีค่าโอนค่าจัดไฟแนนซ์นะครับฟรีให้น้ำมันให้เต็มถังวันออกรถนะครับฟรีติดตั้งกล้องบันทึกหน้ารถให้ใหม่หนึ่งเครื่องนะครับวันออกรถนะครับมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับทั่วประเทศนะครับแถมฟรีนะครับให้ หนึ่ง ปีเต็มนะครับมีบริการหลังการขายให้ชัดเจนนะครับและเรายังมีในส่วนของใบ cert การันตีโครงสร้างนะครับจากสถาบัน One Two Car Inspection นะครับได้รับรถสวยเกรด A นะครับและคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวจากป้ายแดงนะครับมีบัตรดูแลกุญแจสำรองนะครับประวัติต่างๆมีให้ครบของแถมแบบจัดเต็มนะครับมูลค่านะครับมากกว่า หนึ่งแสน บาทนะครับชุดแต่งลำโพงต่างๆนะครับเบาะ VIP ต่างๆนะครับเป็นของใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับใครหาอยู่นะครับต้องรีบต้องไวเลยนะครับโฉมนี้นะครับอยู่ไม่นานอย่างแน่นอนนะครับใครหารถสวยนะครับคุณภาพดีนะครับต้องที่เราเท่านั้นนะครับหรือสนใจนะครับก็สามารถติดต่อนะครับกันเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยนะครับเรามีนะครับทีมงานมีแอดมินนะครับคอยดูแลให้คำปรึกษานะครับทุกช่องทางเลยนะครับและสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับที่สนใจนะครับก็ง่ายมากๆนะครับเรามีไฟแนนซ์นะครับรองรับทุกไฟแนนซ์นะครับไม่ต้องเดินทางมานะครับเราก็มีไฟแนนซ์นะครับวิ่งเข้าไปเซ็นเอกสารนะครับถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะครับพอผลไฟแนนซ์อนุมัติแล้วผ่านแล้วนะครับลูกค้าไม่สะดวกมารับรถนะครับเราก็มีบริการนะครับจะส่งรถฟรีนะครับถึงหน้าบ้านลูกค้าอีกเช่นเคยนะครับสะดวกแบบนี้นะครับต้องไวเลยนะครับยกหูมาได้เลยนะครับหรือสนใจนะครับอยากเข้ามาชมคันนี้นะครับคันจริงที่หน้าร้านนะครับหรือคันอื่นๆที่หน้าร้านนะครับเพียงแค่ search ใน Google Map ว่า ไลอ้อน คาร์ นะครับรถมือสองนะครับเป็นภาษาไทยนะครับเราปักหมุดไว้ที่ร้านตรงนี้เลยนะครับร้านเราตั้งอยู่บนถนนนะครับกาญจนาภิเษกบางบัวทองนนทบุรีนะครับหาง่ายมากๆนะครับเปิดทุกวันทำการนะครับตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเสาร์อาทิตย์ก็เปิดนะครับวันหยุดก็เปิดนะครับเข้ามาเลือกชมรถสวยก็ได้ทุกวันเลยนะครับไม่มีวันหยุดนั่นเองนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมมารีวิวนะครับคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับรบกวนลูกค้าทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ถูกช่องทางด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการติดตามของเรานะครับและนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ